นี้นะคะ ออมอยู่ที่จังหวัดสงขลาค่ะ ออมอยู่กับคุณเวทค่ะ
ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับไอ้แบตเตอรี่รถไฟฟ้านะครับ
อ่า
อ่า คือมันมีเรื่องการประกอบแบต
ค่ะ
อ่า การซ่อมแซมแบต
ค่ะ
รถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือมอเตอร์ไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์
ค่ะ
เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่อง ขั้วขาดแล้วไม่รู้ไปเชื่อมที่ไหน
ค่ะ
อ่า ก็เลยตัดสินใจว่า ถ้าเราซื้อเครื่องเชื่อมเลเซอร์ถึงมันได้คุณภาพเดียวกับที่เราสั่งมาจากโรงงาน
ค่ะ
อ่า เรามาหัดเชื่อมเอาเองถึงเครื่องนี้
ค่ะ
อ่าไล่คนคิดว่ายาก
ค่ะ
แต่ผมได้มาเชื่อม มาตรวจสอบวันนี้ได้เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมง การสามารถเชื่อมขั้วแบตเตอรี่เป็นปกติ
ค่ะ
เราก็ต้องส่งไปที่อื่นซึ่งมันใช้เวลานาน
ค่ะ
แต่ว่าที่เราเชื่อมเองแต่กันหน้างานโดยไม่ต้องยกแบตติก้อนใหญ่ๆและหนักๆส่งเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
สำหรับเครื่องเชื่อมนี้ผมว่ามันทำงานได้ดีนะครับในราคาที่ไม่สูง นะครับผ่อนได้ด้วยศูนย์เปอร์เซ็นต์
คุณเวทรู้จักเครื่องเชื่อมเลเซอร์จากแบรนด์โอต้าจากที่ไหนคะ
ไอ้นี่ผมเจอจากใน Facebook ครับ
อ่า
อ่า เห็นมันโผล่ขึ้นมาผมก็ทักเข้าไป ผมก็
ค่ะ
ลอกเข้ามานี่
อ่า
ก็เลยสุดท้ายก็ เสียบีไอเขา
วันนี้นะคะ ทีม service ของโอต้านะคะ ได้มา test เครื่องเชื่อมที่โรงงานเลย test เสร็จคุณเวทตัดสินใจซื้อทำไมคุณเวทถึงตัดสินใจลงเครื่องวันนี้เลยคะ
ก็ ก็มันมีอยู่แล้วนะทำไปแล้วอย่าให้มันค้างเลย ทำแล้วก็ทำให้เป็นน่ะ
ค่ะ
ไหนๆก็มาสอนแล้วดีกว่านั่งทำเอาเอง
อืม โอ
อ่า
เค
ก็ได้ความรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับการเชื่อมเลเซอร์ ก็มีเชื่อมทองแดงกับทองแดง เชื่อมมีเนียมกับทองแดง ทองแดงกับมีเนียม มีเนียมกับเหล็ก
ความรู้ใหม่เลยค่ะ
อ่า คือเชื่อมได้ทุกอย่างอะครับ ไม่ว่าจะเป็นสแตนเลสกับเหล็ก หรือแม้แต่กระทั่งการ
ค่ะ
ขัดสนิมจากโลหะก็ได้หมดครับ แล้วก็ตัดเหล็กก็ยังได้อะครับ
อย่าลืมนะคะว่าใครสนใจเครื่องเชื่อมสามารถทักมาที่เพจ Facebook ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะไปเหนือล่องใต้จังหวัดไหน service และทีมโอตะไปหมดเลยค่ะ
สะดวกครับ
ค่ะ
งานไวด้วย
อืม
เนียบครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ดีครับ รวดเร็ว
ก็รู้สึกดีนะครับทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้น ก็ช่างก็แนะนำดี ได้รู้หลาย ๆ อย่างแบบที่ไม่ได้รู้อะครับ
อ่าเครื่องนี้นะครับมีฟังก์ชันหลากหลาย เช่นล้างสนิมได้แล้วก็ตัดได้แล้วก็เชื่อมได้แนวสวยมากครับขอบคุณครับ
ก็รู้สึกว้าวดีครับเชื่อมง่าย
อ่า
ก็แนวเชื่อมออกมาสวยด้วยครับ
อ่าโอเคขอบคุณนะคะ